คำถามหนึ่งที่มุสลิมถามมาส่วนมากก็คือ อนุญาตให้มีการมีเพศสัมพันธ์ทางด้านทวารหนักของภรรยาของเราได้หรือไม่ นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาซอฮาบะห์และบรรดาตาบีอีนและบรรดาผู้บันทึกหะดีษอบูดาวูดและติรมิซีและวันนะซาอีและคนอื่นๆนะครับเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์จากอิหม่ามอัลบานีนะครับท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่า มันอะตาฮาอิฎอน อวิมรอะห์ฟีดุบุริฮาฟะกัดกะฟะรบิมาอุนซิละอะลามุฮัมมัด นะครับในประเด็นเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาทางด้านทวารของนางนะครับประตูหลังของนางนั้นนบีบอกว่าใครก็ตามที่มีเพศสัมพันธ์กับภรรยาในขณะที่นางมีประจำเดือนหรือว่า อิมรออะห์ฟีดุบุริฮาทางด้านทวารของนางนั้นแน่นอนเขาเป็นบุคคลที่ปฏิเสธ ต่อสิ่งที่ถูกประทานมาให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะนี่คือสิ่งที่พวกเขานั้นได้กระทำบาปใหญ่และเป็นสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สาปแช่งกับบุคคลที่กระทำดังกล่าวท่านนบีได้กล่าวไว้ในหนังสือของอบูดาฮูดนะครับบันทึกโดยอบูดาฮูดบอกว่ามันอูนมันอาตาอิมรออะตันฟีดุบุริฮา เป็นสิ่งที่ถูกสาปแช่งกับบุคคลที่เขานั้นมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาของเขาทางด้านทวาร และก็อิบนุอับบาสก็ยังบอกอีกว่าลายังซุรุลลอฮ์อิลารจุลินอาตารจุลันเอาอิมรออะตันฟีดุบุร นะครับนบีบอกว่าอัลลอฮ์จะไม่ทรงมองเขาจะไม่ให้เขาได้รับความเมตตานะครับกับบุคคลหนึ่งที่เขามีเพศสัมพันธ์กับบุคคลหนึ่งนะครับกับผู้ชายด้วยกันนะครับก็คือเป็นพฤติกรรมของชนเผ่าของท่านนบีลูตนะครับและก็ผู้หญิงคือการมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงทางด้านทวารของนางนะครับเป็นสิ่งที่ศาสนานั้นห้ามและถือว่าเป็นบาปใหญ่ และยังมีหะดีษนะครับบันทึกโดยอิหม่ามอะห์มัดนะครับบอกว่าท่านอับดุลลาห์บินอัมรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ตินกัลลูตียะ อัสซุกรอยะนีอิตยานุลมัรอะห์ฟีดุบุริฮานะครับสิ่งที่ท่านนบีกล่าวก็คือการกระทำที่เป็นลูตียะตุสุกรอนะครับก็คือการกระทำ ที่เป็น อันเล็กนะครับเป็นพฤติกรรมเล็กของลูกก็คือการที่ บรรดา สามีนั้นมีเพศสัมพันธ์กับนางทางด้านทวารของนางถือว่าเป็น ก็เรียกว่าเป็นพฤติกรรม เล็กของชนเผ่าลูตนะครับเพราะชนเผ่าลูตนั้นเขาจะมีสมสู่ด้วยกันกับผู้ชายด้วยกันผู้หญิงผู้หญิงด้วยกันแต่นบีบอกว่าลูตียะตุลสุกรอ นะครับเป็นเป็นชนเผ่าลูตชนิดเล็กก็คือบุคคลที่เขานั้นมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาของเขาทางด้านทวารของนางฉะนั้นและนบีบอกว่ามันอัตากาฮินันฟะซัดดะกอเอาอัตาอิมรอะตันฟีตุบุริฮาฟะกัดกะฟะรบิมาอุนซิละอะลามุฮัมมัด นะครับก็เป็นหะดีษอีกบทหนึ่งเหมือนกันนะครับใครที่ไปหาหมอดูและเชื่อ แล้วก็มีเพศสัมพันธ์กับภรรยาของเขาทางด้านทวารของนาง และแน่นอนเขาก็ได้ปฏิเสธในสิ่งที่ถูกประทานมาให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เชคอิสลามอิบนุตัยมียะห์นะครับก็บอกว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการลงโทษผู้เป็นสามีนะครับเพราะว่าเขาเหล่านั้นนะครับได้กระทำบาปใหญ่และอิหม่ามอิบนุกอยยิมนะครับได้กล่าวไว้ในหนังสือซาดุลมาอาดนะครับบอกว่าอายะห์นี้เป็นการห้ามที่จะไม่ให้บรรดาสามีนั้นร่วมเพศ กับภรรยาของเขาทางด้านทวาร